มาครับมาดูกันครับวัยรุ่น <coughs> เนี่ยครับ สาเหตุ นะครับ รถดับกลางอากาศนะครับ คือ บางกรณี จะเจอพินของขั้วกาวปั๊มติ๊กนะครับ มันไหม้นะครับ พอมันไหม้ปุ๊บมันก็เนี่ยครับ เป็นอย่างที่เห็นนะผมคือ ไม่ต้องไปเสียเวลามาต่อข้ามอะไรแบบนี้หรอกครับ ถ้าอันนี้ครับถ้ายังไม่ได้ต่อแบบนี้ให้ตัดนี่เลยตัดทิ้งเลยครับ นะครับแต่อันนี้ก็ต้องมาตัดอย่างนี้อยู่ดีเนี่ย นะครับ นี่ครับ นี่ ครับผม ย้ำหางปลาแล้วมาลงกาวจุดนี้เลยครับเนี่ย ใกล้ๆครับผม ไม่ต้องมาเสียเวลาข้ามอะไรไม่ต้องมาบัดกีบัดอะไรเลยครับ ครับ หรือจะบัดกีไม่ให้มัน แบบเป็นขี้กงขี้เกลืออะไรก็แล้วแต่ครับผมทางผมมาทำแบบนี้เอา แล้วก็เอามาลงกาวแบบนี้เนี่ยครับจบเลยเพราะว่าต่อข้ามไป มันก็จะมาลงกาวอยู่จุดนี้ครับแถวๆนี้ครับเนี่ยครับ แถวๆข้างกล่องเหมือนเดิมครับผมเพราะผมรื้อมาหมดแล้วครับ โอเคครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆมี แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม